โอ้ยร้อนเว้ยชิบหายแม่งร้อนอะไรงี้วะ
ร้อนเหมือนกันเพื่อน
เอออากาศร้อนชิบเป่งเลย
เนี่ยเรารู้นะว่าทำไมอากาศถึงร้อนมันมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งเพื่อนเป็นตำนานน่ะ
ตำนานอะไรวะ
ลองฟังไหมเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
อ่ามามามา
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระอาทิตย์โดนไล่ออกจากสวรรค์เนื่องจากทำความผิดหลังจากนั้นพระอาทิตย์ก็ระเห็จระเหินไปเจอกับเทพธิดาแห่งดวงดาวเข้าก็เลยหลงรักเทพธิดาแห่งดวงดาว
อ๋อ
แต่คราวนี้เทพธิดาแห่งดวงดาวไปติดหนี้เทพธิดาใบไม้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีเทพธิดาเฮียอะไรมีติดหนี้กันด้วย
มันเป็นหนี้ไงมันตีไพ่กันแล้วก็เสียเงินน่ะมันก็เลยติดหนี้
อ๋อโอเคอ่ะอ่ะ
ให้เราเล่าต่อนะหลังจากนั้นพระอาทิตย์ก็ไปใช้หนี้ให้กับเทพธิดาแห่งดวงดาวเจอกับเทพธิดาใบไม้ซึ่งเป็นเจ้าหนี้เข้าก็เกิดหลงรักกันขึ้นพอหลงรักกันเสร็จทั้งคู่ต่างอยากสวมกอดกันด้วยความรักเทพธิดาแห่งใบไม้ก็เลยเผาไหม้เป็นจุนลอยเป็นควันขึ้นไปกลางฟ้า
ไอสัตว์ไม่ใช่แล้วมึงดูดมาปะเนี่ย
ไม่ดูดควันแบบควันเฉยๆอ่ะ
ควันลอยขึ้นไปอย่างงี้
หลังจากนั้นเทพธิดาแห่งใบไม้ก็ลอยกลายเป็นควันคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของพระอาทิตย์ที่จะต้องตามไปรวบรวมควันต่างๆเพื่อจะตามเทพธิดาแห่งใบไม้กลับมารวมร่างกันเพื่อให้สมหวังในความรักอีกครั้งหนึ่งจบเท่านี้ละเพื่อน
อ่า อ่ะแล้วเกี่ยวเฮียอะไรกับความร้อนอ่ะ
นายไม่เข้าใจเหรอ
โอ้ยไม่มีใครเขาเข้าใจหรอก
มาเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังใหม่กันละครั้งหนึ่ง
พอแล้วไม่ต้องเล่าแล้วเฮีย